พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์นั่นคือสติปัฏฐานสี่การตั้งสติพิจารณาสี่ด้านที่จะพาเราพ้นทุกข์ได้จริงด้านแรกดูกายสังเกตลมหายใจเข้าออกรู้ว่ายาวหรือสั้นรู้ตัวทุกอิริยาบถเดินยืนนั่งนอนมีสติในทุกการเคลื่อนไหวด้านที่สองดูความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆรู้ทันทันทีไม่หลงไปกับความรู้สึกแค่รู้และปล่อยผ่านด้านที่สามดูจิตใจจิตโลภโกรธหลงหรือสงบรู้ตามจริงจิตฟุ้งซ่านหรือเป็นสมาธิสังเกตได้ชัดเจนด้านที่สี่ดูธรรมเห็นนิวรณ์ที่ขวางจิตเข้าใจอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแม้เพียง7วันก็อาจบรรลุธรรมได้และนี่ก็คือทางสายเอกสู่การพ้นทุกข์และอานาปานสติสูตรก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ครับ